สวัสดีจ้า มื้อนี้น้องญิ๋งสิพาเพื่อนๆ มาเบิ่งข้าวสารเนาะจ้าเนาะ ที่ญิ๋งญิ๋งสินำไปบริจาคจ้า วัดพระบาทน้ำพุจ้า พอดีว่าหลวงพ่อเพิ่นมาจ้า แล้วก็มีพี่ๆ เพิ่นซื้อนะจ้าเนาะ ซื้อข้าวไปบริจาคจ้า ก็เลยอยากให้เพื่อนๆ อนุโมทนาบุญนำกันเนาะจ้าเนาะ หลวงพ่ออลงกตเพิ่นมาจ้า นี่ละจ้า คือข้าวที่ญิ๋งญิ๋งสิไปบริจาคจ้า เดี๋ยวจะเบิ่งการไปบริจาคเนาะจ้า จ้า หลังจากนั้นน้องญิ๋งญิ๋งสินำข้าวนะจ้าเนาะ เก็บลงกระสอบจ้า เพื่อที่จะเอาไปตั้งเนาะจ้าเนาะ เก็บลงถังก่อน เก็บลงกระสอบก่อนจ้า เดี๋ยวสิพาเพื่อนๆ ไปเบิ่งอัน ว่าคนมาบริจาคหลายหรือยังเนาะจ้าเนาะ เพราะว่ามันยังบ่ทันแจ้งจ้าตอนนี้เนาะ ญิ๋งญิ๋งก็สิพาไปก่อนจ้า จ้า ญิ๋งญิ๋งก็มาฮอดหม่องบริจาคแล้วเนาะจ้าเนาะ ตลาดปิ่นทองจ้า เพื่อนๆ จะมาอยู่ไกลก็มาได้จ้า มาบริจาคข้าวสารอาหารแห้งจ้า เดี๋ยวหลวงพ่อเพิ่นก็สิมาเนาะจ้าเนาะ นี่จ้า นามผู้บริจาคข้าวจ้า ถ้าเพื่อนๆ อยู่แถวนี้ก็มาได้เด้อจ้าเด้อ จ้า จ้า เพื่อนๆ อยากมาบริจาคเนาะจ้าเนาะ ก็สามารถมาได้จ้า ตลาดปิ่นทองจ้า ย่างเข้ามาข้างในเนาะจ้า อยู่ศาลจ้า ประมาณ 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาจ้า หลวงพ่อเพิ่นก็สิมาฮอดตลาด ผู้ใดจะมาอยู่ไกลก็มาเด้อจ้าเด้อ จ้า สำหรับคลิปนี้ก็มีส่ำนี้จ้า ขอให้เพื่อนๆ อนุโมทนาบุญนำกันเนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า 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 มื้อนี้สิพาเพื่อนๆ มาเบิ่งข้าวสารเนาะจ้าเนาะ ที่ญิ๋งญิ๋งสินำไปบริจาคจ้า วัดพระบาทน้ำพุจ้า พอดีว่าหลวงพ่อเพิ่นมาจ้า แล้วก็มีพี่ๆ เพิ่นซื้อนะจ้าเนาะ ซื้อข้าวไปบริจาคจ้า ก็เลยอยากให้เพื่อนๆ อนุโมทนาบุญนำกันเนาะจ้าเนาะ หลวงพ่ออลงกตเพิ่นมาจ้า นี่ละจ้า คือข้าวที่ญิ๋งญิ๋งสิไปบริจาคจ้า เดี๋ยวจะเบิ่งการไปบริจาคเนาะจ้า